สวัสดีครับกับช่องเดี่ยวเกมเมอร์นะครับผมวันนี้ผมก็จะมาพารีวิวบ้านหลังเล็กเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือคอมเมนต์นั้นบอกว่าให้สร้างบ้านหลังที่เล็กที่สุดใน Minecraft เล็กสุดๆแล้วนะครับทุกคนเล็กได้เท่านี้แหละถ้าเล็กกว่านี้ก็คือไม่มีที่อยู่แล้ว แต่ข้างในขอบอกโคตรดีมาก มีสวนผักก็คือมันจะมี ข้าว potato แล้วก็แครอทนะครับทุกคน ส่วนข้างบนก็จะเป็น เตียงสีดำๆ anvil แล้วก็ building stand ส่วนไอชั้นวางหนังสือตรงนั้นทุกคนไม่ต้องงงนะครับ ที่ enchant เข้าไปปุ๊บมันอาจจะติดซอก แต่เมื่อเข้าไปคุณจะเห็น ก่อน enchant แล้วทุกคนผมลืมบอกพอสมมติว่ามันไม่มีของอะไรอยู่ ไอสมุดนี้มันก็จะไม่เปิดใช่ไหมทุกคนไอที่เราใส่ของอะนั่นแหละ แต่พอเราใส่ปุ๊บ มันก็จะเปิดแล้วก็มันจะมีไอหน้าแบบเนี้ยเห็นไหม Efficiency 2 enchant ก็แล้วกัน ไม่รู้เพื่ออะไร <laughs> ส่วนถ้าเป็นตอนกลางคืน ก็ ไม่ใช่อันนี้ ใช่ มันเป็นอันนี้ นี่ บ้านหลังเล็ก vs บ้านเห็ดยักษ์ สวยมาก มันเหมือนกับร้านค้าใช่ไหมทุกคน แต่มันไม่ใช่ มันก็คือบ้านในฝัน ผมอยากมีบ้านหลังเล็กที่สุดแล้วก็ว่าได้ เพราะมันรู้สึกว่าปลอดภัยกว่าบ้านหลังใหญ่ เพราะอะไร เพราะไอ้ตรงที่ว่า มันติดไม่ได้ <laughs> คนละเรื่องเลย ไอ้บ้านหลังเล็กอะมันแคบก็จริงแต่ว่ามันปลอดภัยมาก เพราะคนมันไม่ค่อยอยู่ แต่ว่าถ้าเป็นบ้านหลังใหญ่คนมันจะอยู่เยอะ แต่ว่ามันไม่ปลอดภัยก็ตรงที่ว่า อันนี้ผมก็คาดเองนะ มันเหมือนกับว่าจะเป็นแบบว่า ถ้าสมมติว่าบ้านหลังใหญ่มันผมรู้สึกว่ามันไม่ปลอดภัยก็กัน แต่ว่าบ้านหลังเล็กปลอดภัยกว่า อือฮึ เพิ่งรู้ว่ามีเสียงโคมไฟเหยียบด้วย นี่สวยมาก งั้นถ้าใครชอบบ้านหลังนี้ หรือว่าบ้านเห็ดยักษ์ ก็อย่าลืม คอมเมนต์มานะครับทุกคน และรบกวนที่จะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับทุกคน ไว้เจอกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย เย้